โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นไทยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นอาเซียนทุกท่านนะครับ แล้วก็เหล่าเกมเมอร์ทุกคนนะ วันนี้ก็จะพานะครับคุณผู้ชมเนาะมาเปิดกิจลูกเต๋ากันนะครับ เป็นลูกเต๋าเนาะที่ผมได้สะสมมานะครับ จนครบนะครับสามร้อยห้าสิบลูกเนาะ อ่าตรงนี้ก็คือตั้งแต่กิจก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเก็บมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าลูกนะครับ แล้วก็กิจนี้เก็บเพิ่มอีกเนาะ ล่าสุดปัจจุบันนะครับมีประมาณสามร้อยห้าสิบสองลูกแล้วเนาะ อืมกิจนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นอ่ากิจฟรีเนาะเป็นกิจที่ผมเนี่ยสะสมมานะครับทั้งหมดสามร้อยประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าลูกนะครับ คนไหนที่อ่าทักผมเข้ามาแล้วถามว่าอยากดองลูกเต๋าอยากเปิดกิจฟรีบ้างไม่มีเงินเติมแล้วทำได้ไหมนะครับผมต้องบอกในคลิปนี้เลยครับว่า ทำได้เช่นกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับในการเก็บกิจเนาะ โดยนะครับคนไหนที่เขามีเงินเติมนะครับหรือว่ามียอดเติมมี budget เติมนะครับเขาก็จะสามารถได้ item ก่อนเรานะครับแต่เราก็สามารถได้ item เหมือนเขาเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องรอกิจถึงสองรอบเลยนะครับเราต้องรอเก็บกิจลูกเต๋านะครับทำภารกิจเก็บลูกเต๋ามาในแต่ละกิจกรรมที่เขาให้เราร่วมทำเนาะอืมณปัจจุบันเนี่ยผมมีนะครับแอร์สามร้อยนะครับห้าสิบสองลูกนะครับแต่ว่าถามว่าเก็บเพิ่มได้อีกไหมนะครับต้องบอกว่าเก็บได้ครับกิจกรรมเหลืออีกหนึ่งวันเนี่ยผมสามารถเก็บเพิ่มได้นะครับเพื่อที่จะไปเอานะครับในส่วนของ อ่าแหวนนะครับหรือว่าประดับต่อไปได้นะครับ อ่าคนไหนที่เติมมาเยอะเนาะก็จะได้พวกปีกพวกอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับคนไหนที่มีเงินเติมนะแต่ว่าคนไหนที่เล่นสายฟรีนะครับแล้วก็อยากได้ลูกเต๋านะครับแล้วก็ทำกิจกรรมได้ครับแล้วก็อยากได้ประดับต่างๆนะครับก็สามารถนะครับดองเอาไว้ได้ครับจนครบยอดเนาะเราถึงจะมาเปิดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดในกิจเลยอ่าร้อยยี่นะครับเราก็จะได้แค่ธาตุนะครับสามอ่าวัสดุเนาะซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มนะครับเก็บไว้ให้ถึงสองร้อยยี่หรือว่าสามร้อยห้าสิบเลยจะดีกว่านะครับได้ประดับถึงสองชิ้นแน่ ไปแต่ผมขอกดรัวๆไปเลยนะครับอ่ารอบละสิบนะ นะครับ ครั้งละสิบลูกเต๋านะครับขออนุญาตรัวๆไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มาคุยกันนะครับว่าอ่ามามาเกริ่นนะครับมาคุยเล่นกันครับว่า ในส่วนของลูกเต๋าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเติมซื้อครับมันใช้เงินจริงๆอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับหลายคนที่ถามเข้ามาว่าลูกเต๋าเนี่ย อ่าดองได้ไหมนะครับแล้วก็ในเพจก็ถามกันเยอะนะครับอ่าแล้วก็รวมไปถึงในกลุ่มนะครับ เอ็ม ยู Official นะครับก็ ถามกันเข้ามาแบบเยอะมากๆทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นคำถามเดิมๆเนาะผมต้องบอกในเทปนี้นะครับว่า ลูกเต๋านะครับสามารถดองได้นะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับล่าของไวเบเนียมนะครับซินเทียต่างๆนะครับเป็นกิจกรรมเนาะถ้าเป็นดอกสีเขียวนะครับดองได้ครับเก็บเอาไว้ก่อนได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวดาวเลยครับผมลองเก็บแล้วนะมันไม่สามารถที่จะเก็บได้ครับมันจะหายไปตามรอบกิจกรรมนั้นๆเนาะ อ่าแล้วก็ลูกเต๋าเนี่ยครับมันเป็นอ่าเรียกว่าเป็น ไอเทมเลยก็ว่าได้นะครับ หมายถึงว่าเป็นหนึ่งอ่า ชิ้นสำคัญนะครับในการนะครับหรือว่าเป็น key นะครับเป็นพวกกุญแจเป็นพวกวัสดุนะครับในการอ่าร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ของนะครับรางวัลในกิจกรรมนั้นๆนะครับ มันจึงไม่หายไปไหนเนาะอ่าต้องว่าแบบนั้นนะครับอืมมันสามารถอยู่กับเราได้นะครับ ในส่วนของลูกเต๋านะครับ เพราะว่าเราทำภารกิจนะครับ มันก็จะอยู่ในอ่าเป้ของเรานะครับ เราก็สามารถเก็บไว้จนครบยอดตามจำนวนที่เราต้องการได้นะครับ แต่ยอดที่แนะนำนะครับว่าเราจะเก็บไปถึงตอนไหนดีนะครับ เท่าที่ผมแนะนำนะ อ่าเก็บไว้สักสามร้อยห้าสิบก็ดีครับ หรือว่าคนไหนที่อยากได้แบบสามชิ้นครบเลยก็สี่ร้อยครับ น่าจะสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของ อ่ะประดับครบๆไปเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ คนไหนที่ อ่ะอยากเก็บเพิ่มนะครับ หรือว่าอยากได้สามชิ้นเลยนะครับ ก็อาจจะต้องแบบลงทุนหน่อยนะ แต่ว่าหรือว่าจะเล่นกิจแรกก็ได้นะครับ แนะนำนะ อ่ะกิจลูกเต๋ามาแรกๆนะครับ ก็เล่นไปสักสองร้อยยี่สิบครับ เก็บอ่าประดับมานะครับหนึ่งชิ้นเนาะ แล้วก็กิจมารอบที่สองนะครับ ก็ไม่ต้องเล่นครับทำภารกิจเก็บลูกเต๋าไว้ครับ และไปจนถึงอ่ากิจรอบที่สามนะครับ เราจะได้และสามร้อยห้าสิบเราจะเก็บอีกสองชิ้นได้แล้วนะครับ อืม แล้วก็ในที่อ่า เลือกเลือกเล่นนะครับ แล้วก็เลือกเก็บนะครับ ว่าเพื่อนๆน่ะจะเก็บของอ่าเฟนะครับ หรือว่าจะเป็นซินเทียไวเบเนียมนะครับ อันนี้คือสุดแล้วแต่จะเลือกกันเลยนะครับ ว่าจะเอาไหนดีนะครับ แต่ว่าเหตุผลที่ผมจะเอาไวเบก่อนเนี่ย จริงๆแล้วผมเก็บเฟก็ได้นะ เฟผมก็มีประดับแล้วเนาะหนึ่งชิ้น อ่าก็ถามว่าแย่ไหมไม่แย่ครับ เพราะว่าอ่าเฟเนี่ยลดความเสียหายค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ cooldown เร็วครับ แต่ว่าผมเองอ่ะชอบไวเบครับ เพราะว่าไวเบเนี่ยมันต้าน skill ครับเออ เพราะว่าในตัวของผมเนี่ยต้าน skill น้อยมากครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเอาในส่วนของอัตรานะครับ ต้าน skill นะครับเออยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ของผมเนี่ยขาดอ่าไวเบสองชิ้นน้องอาจจะได้ตามเก็บอีกสองชิ้นให้มันครบๆไปนะครับ แล้วก็ ซินเทียก็มีแค่อ่า ซินเทียนี่คือต้องบอกว่าน่าจะมีประดับปะอืมหนึ่งชิ้นนะของผมเนี่ยหรือว่าไม่มีผมลืมแล้ว แต่ที่แน่ๆมีเฟนะมีเฟกับอ่าไวเบครับอืม แล้วก็เป็นพวกเซตขั้นต่อไปนะครับ อาจจะต้องสุ่มดาวอ่าซื้อเอาเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับทำกิจดาวเล็กน้อยนะครับแอบสะสมดาวแล้วก็ จะมีในส่วนของอัตราการเติมด้วยนะครับแอบคนที่อยากได้ชุดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปีกอะไรต่างๆนะครับกิจนั้นก็คือว่าตึงๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจประดับนะครับ แล้วก็ มันเน้นประดับจริงๆครับผู้ชมนะ พยายามให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าว่าสองร้อยยี่สิบเนี่ย มันก็ยังไงอยู่นะ แต่ว่ามันก็ขาดอีกแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะได้สามร้อยห้าสิบเนาะ ก็เก็บเพิ่มก็ดีครับ เพราะว่าเราอ่าเพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยลูกเต๋าหนึ่งร้อยกว่าลูกเต๋าเนี่ยมันได้ถึงสองชิ้นเลย มันถือว่าคุ้มครับ ก็ก็ หนึ่งชิ้นนะของไอเทมเนี่ยมันตกอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ อ่าไอเทมหนึ่งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่ามันจะได้อ่าเพชรมาด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามหมื่นสองพัน หรือว่า หกหมื่นสี่พัน นี่แหละ มันจะได้เพชรมาด้วยนะครับ อืม แต่ว่าถ้านับเป็นเงินจริงๆแล้วมันก็อาจจะ หารด้วยนะครับหารแบ่งให้ในส่วนของเพชรไปด้วยนะครับจริงๆแหวนเองอ่ะถ้าเป็นราคาตายตัวจริงน่าจะอยู่จะอยู่ประมาณหกร้อยนะครับประมาณประมาณนะครับประมาณน่าจะประมาณหกร้อยนะครับหกเจ็ดร้อยนี่แหละอ่าในส่วนของค่าตัวของมันเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ แต่เขามีในส่วนของอ่าเพชรมาให้เราด้วยนะครับเขาก็เลยคิดรวมๆไปนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทไทยเนาะอืมอะไรประมาณนั้น ไปครับ ตรงนี้ก็สุ่มครบเรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับเก็บไอเทมนะครับในเป้เนาะเราไปดูกันนะครับว่า ตอนที่ผมใส่นะครับประดับไวเบที่ผมเปิดมาได้แล้วเนี่ย พลังมันขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็มันคุ้มค่าต่อ อ่า ลูกเต๋าที่เราเสียไปหรือเปล่านะครับแล้วก็เวลาที่เรามาสะสมปลาบานะครับลองดูนะ ลองดูครับว่ามันจะคุ้มไหมเพื่อนๆอยากได้อะไรนะครับก็สามารถเลือกเอาได้เลยเนาะก็มีเยอะแยะมากมายครับซินทงซินเทียอะไรต่างๆนานานะมันเลือกได้เยอะจะจัดจริงๆอ่า แต่ถามว่ามันคุ้มไหมจริงๆมันก็คุ้มครับของฟรีนะผมเก็บมาเนี่ยก็คือแบบ จะบอกว่าไม่คุ้มเลยก็ไม่ใช่นะคือมันเป็นกิจฟรีที่เราได้มาเว้ยอะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ อ่ะตรงนี้ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวขอเคลียร์เป้ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับค่อนข้างรกมากนะครับผมไม่ค่อยได้จัดของเท่าไหร่นะครับอาจจะมาเคลียร์กิจแล้วก็ออกเกมไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็มีซ้อมบัตรสไตล์นะครับค่อนข้างเยอะนะ เป็นเกมอ่ะสไตล์ยิงปืน Call of Duty นะครับว่าเกมคล้ายกันเลยนะแต่ว่าใช้ความจุไม่เท่าคอนะครับอะไรประมาณนี้นะครับคนไหนตามผมอยู่ก็อาจจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยกำลังซ้อมบัตรสไตล์นะ อะไรประมาณนั้น อยากมาเล่นกับผมได้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับเกมบัตรสไตล์นะฮะ อ่ะตอนนี้ก็ได้นะครับกล่องมาเรียบร้อยนะครับสองชิ้นเนาะกล่องของขวัญนะครับก็เลือกได้ครับว่าจะเอาอะไรนะครับเทียนะครับอ่าไวเบนะครับหรือว่าเฟนะครับก็สามารถเลือกได้เนาะรวมไปถึงของแดงต่างๆนะครับอ่า ไปตอนนี้ก็ลองลองเช็คดูก่อนนะครับว่าผมมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวมันจะเปิดผิดมาจะยุ่งเอานะครับ ตอนนี้ก็มีสร้อยนะครับเฟแล้วก็ไวเบแล้วเนาะผมขาดแค่แหวนนะครับเฟนะครับแล้วก็ไวเบนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตนะครับเลือกเป็นอ่าไวเบเนียมมาก่อนเลยเนาะเพราะว่าผมเองมีหนึ่งชิ้นและให้มันครบสามชิ้นไปเลยแล้วกันนะครับไป ตรงนี้จะเอามาแล้วเรียบร้อยนะครับสองชิ้นเดี๋ยวจะลองไปใส่ดูนะครับว่าพลังนะครับมันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่กันนะครับ อ่า ลองไปดูวงแรกกันเลยนะครับเดี๋ยวลองไปเปิดก่อนนะไปประดับสองชิ้นซ้ายขวาครับ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับตอนใส่เนี่ยมันเพิ่มเท่าไหร่นะครับอ่ะลองดูนะอักษรสีเขียวนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับที่ได้มาเนาะก็ถือว่าพอสมควรนะครับสามหมื่นห้าหมื่นอะไรประมาณนั้นนะครับเบ็ดเสร็จก็เกือบแสนเนาะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติต่างๆที่เขาช่วยเราอยู่เนาะในส่วนของประดับนะครับเนี่ยเราไปเปิดให้ดูนะครับ ไปแล้วผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปลองให้คนอื่นเขาตีเราดูนะครับว่าคุณสมบัติเนี่ยมันจะเป็นวงสีเขียวขึ้นเหมือนไอตัวดาบไวเบเนียมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะไป test ให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นอัตราต่างๆนะครับที่เราได้มาเนาะและคุณสมบัตินะครับแล้วก็มี อ่า skill พิเศษด้วยนะครับถ้าเก็บครบสามชิ้นนะครับโอ้โหได้ต้าน damage ด้วยนะครับ damage skill นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า คุณสมบัติจะอยู่ประมาณสองวินาทีนะครับแล้วก็ ซี ดี cooldown เขาเนี่ยอยู่ที่สิบห้าวินาทีนะครับเท่ากับดาบไวเบเนียมเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่า cooldown ไม่ได้นานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเนาะว่ามันดีจะจัดไหมแล้วก็จะเป็นวง passive สีเขียวนะครับหรือเปล่านะเหมือนกับตัวดาบนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็มีอ่าคนที่รับ test ให้เราแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณอ่ากะทิอ่าที่มา test ให้เรานะครับเดี๋ยวนี้จะบอกคุณกะทินะครับให้ตีเราเลยนะครับเราลองดูว่านะครับว่าจะมีวงสีเขียวขึ้นไหม อ่าตอนนี้ก็เท่าที่สังเกตดูรอบตัวผมก็ยังไม่มีวงสีเขียวขึ้นเลยนะครับ อาจจะรอให้คุณกะทินะครับตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะว่า cooldown เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณนะครับสิบห้าวินาทีนะครับอืม ตรงนี้ก็น่าจะการันตีได้นะครับว่ามันไม่มีนะครับว่าในส่วนของอัตรา passive หรือว่า effect skill นะครับวงสีเขียวขึ้นนะครับเหมือนดาบไวเบเนียมนะครับขณะที่เราโจมตีศัตรูเนี่ย มันจะมีวงสีเขียวขึ้นรอบตัวเรานะครับบางคนมีถามเนาะ มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ทักถามเข้ามาว่าวงสีเขียวมันคืออะไรนะครับบางครั้งผมยังไม่ได้ตอบไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับว่าพอดีผมอาจจะไม่ได้ว่างตอบอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้คนไหนที่อยากรู้จริงๆนะครับแล้วก็จะอธิบายให้เลยเนาะว่าไอ้ passive skill หรือว่าเอฟเฟกเนี่ยมันทำงาน passive เนาะในส่วนของดาบไวเบเนียมนะครับขณะที่เราโจมตีเนาะถ้าเราเก็บครบสองชิ้นน่ะมันจะมีวงสีเขียวขึ้นขณะที่ติดนะครับวงสีเขียวเนี่ยมันการันตี ultimate ให้เรานะครับแหมสามวินะครับแล้วก็ทำความเสียหายนะครับเพิ่มความแรง skill อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีมากนะครับมีผลต่อคนครับมีผลต่อบอสครับเป็นอะไรที่ดีมากๆครับแล้วก็เป็นนะครับอ่า item นะครับระดับตำนานเลยทีเดียวนะครับอืม อารมณ์คล้ายๆเผ่าของอ่าเฟนะครับแต่ว่าเป็นอ่าอาวุธตำนานนะครับสำหรับไวเบเนียมเองเนาะ ไปตรงนี้ก็เดี๋ยวลองตีเขาให้ดูนะครับว่าเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยมันจะมีวงสีเขียวขึ้นนะครับแอบเห็นไหมเนี่ยผมแยกร่างตีนะครับแรงจัดเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นวงสีเขียวนะครับเอ่อทั้งตัวหลักนะครับแล้วก็ตัวร่างแยกด้วยนะครับอันนี้ก็คือก๊อปร่างอ่า หลักมาเลยเนาะสำหรับร่างแยกนะครับร่างหลักเป็นยังไงร่างแยกก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับการแยกร่างของวิสาดนะครับคนไหนที่ถามในเรื่องของ skill มานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแจ๋วเลยพอสมควรนะครับ อันนี้ก็การันตีแล้วนะครับว่ามันไม่มีนะครับในส่วนของ วงสีเขียวขึ้นนะครับสำหรับเจ้าประดับนะครับไวเบเนียมเนาะก็จะมีแค่เพียงอาวุธนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแบร์ไต่กันเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับอยากให้ผมแนะนำตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย